กันที่วุฒิสภานะคะย้ำว่าทำงานแก้ไขปัญหาประเทศเป็นกลางมีความอิสระ ขณะที่รองประธานวุฒิสภาก็เตรียมนำข้อสรุปโดยเฉพาะการตั้งรัฐบาลเฉพาะการหรือหารือกับรองนายกรัฐมนตรีค่ะ นายวันชัยสอนสิริสวสรรหาพร้อมด้วยนายอภิชาติดำดีสวจังหวัดกระบี่แถลงข่าวความเคลื่อนไหวการขับเคลื่อนหาทางออกของประเทศหลังสรุปผลหารือออกมา 3 แนวทางว่าการทำงานของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และวันนี้ได้นัดหารือกับนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนรัฐบาลโดยเวลาสถานที่ยังปิดเป็นความลับเพราะการพูดคุยจะทำได้ง่ายและบรรลุเป้าหมายได้โดยเร็วนายวันชัยระบุด้วยว่าการเจรจามีเจตนารมณ์เพื่อสร้างความเข้าใจกับฝ่ายรัฐบาลและเพื่อรับฟังความเห็นของทุกภาคส่วนเป็นการสื่อสารกับรัฐบาลเพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการเดินสายรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายว่ามีเจตนารมณ์ที่แท้จริงอย่างไรโดยหากปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้การเลือกตั้งก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมนำข้อหารือไปชี้แจงกับรัฐบาลว่าจะมีแนวทางอย่างไรหากกำหนดให้มีรัฐบาลเฉพาะกิจ จากนั้นในช่วงบ่ายวันนี้จะนำข้อมูลมาสู่ที่ประชุมนอกรอบของวุฒิสภาเพื่อประชุมกำหนดทิศทางการทำงานต่อไป นายวันชัยยังระบุด้วยค่ะว่าหากการพูดคุยยังเห็นต่างในรายละเอียดมีความเป็นไปได้ว่าวุฒิสภาอาจจะเปิดหารือนอกรอบเพื่อเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 นอกจากนี้วุฒิสภายังเรียกร้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือเพื่อลดข้อขัดแย้งและให้การเดินหน้าแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วพร้อมยืนยันว่าการทำงานของวุฒิสภาเป็นไปอย่างอิสระไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ด้านนายอภิชาติย้ำว่าวุฒิสภามีความเป็นหนึ่งเดียวสวสายเลือกตั้งพร้อมเดินทางมาร่วมประชุมทุกครั้งโดยเฉพาะในวาระเร่งด่วนภายใต้กระบวนการที่รอบคอบ แม้ก่อนหน้านี้จะมีเสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายสนับสนุนการตั้งนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ขณะเดียวกันยืนยันว่าการทำงานเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของบ้านเมืองไม่ใช่เพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแจ้งวัฒนะนะคะซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของคณะรัฐมนตรีรักษาการตลอดมาหลังจากไม่สามารถเข้าปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลได้ มีการจัดเตรียมกำลังทหารเพื่อรักษาความปลอดภัยและซักซ้อมการรับมือหากมีกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์เดินทางมายังสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อไล่ล่ากดดันให้คณะรัฐมนตรีรักษาการลาออก ซึ่งแผนการรับมือครั้งนี้จะต้องสามารถดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับรัฐมนตรีได้ 100% โดยยังคงใช้กำลังทหารจากศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันและประเทศและพลังงานทหารกระทรวงกลาโหมภายในกระทรวง ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงกำลังไว้เช่นกันค่ะแต่จะดูแลเฉพาะบริเวณโดยรอบอาคารเท่านั้น อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานยืนยันนะคะว่านายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าทำงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแจ้งวัฒนะแห่งนี้หรือไม่ ขณะที่นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่หัวหน้ากลุ่มสหพรรคประชาธิปไตยนำตัวแทนพรรคการเมืองขนาดเล็กค่ะแถลงข่าวเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยและนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการม็อบประชาธิปัตย์ในฐานะคู่ขัดแย้งเพื่อยุติปัญหาและเดินหน้าสู่การเลือกตั้งโดยเร็ว